ครับวันนี้ช่าง Seng มาทำคลิป รับรถอ่านะครับ แล้วก็แนะนำวิธีตรวจเช็ครถยนต์อ่านะครับ ก็คันนี้เป็น D-Max สองพันห้า นะครับ เครื่อง สี่ เจ เอ ฝาทองอ่านะครับ เครื่องตัวเดียวกับมังกร ที เอฟ อาร์ นะครับ ที เอฟ อาร์ ไหมนะครับ แต่รุ่นนี้เขาจะมีเทอร์โบโรงงานมานะครับ ก็ โดยปกติรถ D-Max ที่ออกมาเดิมๆโรงงานเลยนะครับเขาก็ มีเทอร์โบมาให้ด้วยนะครับ แต่อัตราเร่งนะครับ อาจจะไม่ทันใจเหมือนกับรถ รถที่ยุคใหม่ๆ เดี๋ยวนี้นะครับ ก็ คันนี้ ช่างออกไป test แล้วนะครับ วิ่งสอง ยูเทิร์นได้ประมาณ เจ็ดสิบแปดสิบ นะครับ ซึ่งอืด กว่าปกติอ่านะครับ เพราะปกติยังไงสักร้อย ร้อยสิบ ร้อยยี่น่าจะได้นะครับ ก็ช่างจะแนะนำวิธีตรวจเช็คนะครับ อ่า อันดับแรก รถตัวนี้ ไม่มี ท่อเกวัดบูทอ่านะครับ เราก็นี่นะครับเป็นตัว สองพันห้า เทอร์โบนะครับ จริงๆแล้วตรงนี้เขาจะมีตุ่มมา อ่า สามารถเจาะ ใส่หางเสียบสายยางนะครับ อ่า เกลียวหนึ่งแปดนี่นะครับ อ่า เสร็จแล้วปุ๊บเราก็ใส่ไปแทนที่เดิม เพื่อที่เราจะต่อเกวัด boost ก่อน เราจะต้องรู้ว่าเทอร์โบ boost เท่าไหร่ อ่า นะครับ บางทีกรองอากาศไม่ค่อยเป่านะครับ เทอร์โบหลวมรุนใบหน้ากุด